ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox อีกเช่นเคย วันนี้เราเข้ามาอยู่ใน map Blox Fruits กันนะครับ
ดอ
เอ้ยพี่ลืมพี่ขอโทษ map Doors นะครับ
ไปเข้าไป
ไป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 
ไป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 หยิบกุญแจมาเรียบร้อยแล้ว
ไปไปไปอ๋อ หยิบกุญแจไว้แล้ว ไว้แล้ว
ไปไปไป
ก่อนเปิดคลิปนั่นแหละ
โอ้โห
โอ้ทำไมมันมืดครึ้มเลย
จะบอกว่าเนี่ย จะบอกว่าตรงนี้ไม่มีอะไรเลย
อุ้ยทำไมพนักงานที่นี่เขาเน้นเอาจดหมายรัก ไว้ในลิ้นชักอะเจอหลายครั้งแล้วนะ โอ้โหรอด้วยรอด้วยรอด้วยไอ้
เอ้ยเก็บทองได้25 บาท
เขาเก็บทองได้60 บาท
เราต้องเลี้ยวขึ้นนะเปอร์ไป
แป๊บหนึ่งก็เอาของตรงนี้ก่อน
เขาเคยผ่านด่านซีนะ เอ้ยเขาเคยถึงด่านซีแต่ไม่ผ่านนะ
เอ็งอยู่ไหนอะ
นี่เขาขึ้นเออ
เลี้ยวขึ้นเหรอ อุ้ย
วันนี้
ตกใจหมด
โอ้โห ทางนี้มันจะมีเป็นเสียงฝนด้วยอย่าตกใจอย่าตกใจเป็นเสียงฝน
เฮ้ย แค่มันเป็น ว้ายผีมา
เสียงฝนอย่าตกใจดิ
เร็วๆมาเร็วๆอย่าเพิ่งมาตอนนี้นะไอ้ผีบ้า พี่รอเขาก่อนดี แล้วก็ปิดก่อน
ก็เดี๋ยวของนี้ไปให้ก่อนด้วย โอ้ อาดีบจืบจืบ Hey you ก็จะสลับกันเลยนะคะตอนนี้พี่ชอปเปอร์เขากำลังไปทำหน้าที่กันอยู่นะ เปอร์ สวยแล้วไงเปอร์ ไม่ได้อะไม่ได้เลย โอ้โห ก็ดู ด้านบนโอ้โห โอ้โห ดูมันตะแคง เปิ้ลห้องต่อไปมืดมากเลยนะ
อ่ะจริงเหรอ
มาดู ชิดกำแพงเอาไว้นะเปิ้ล นี่รอผีดีมช่วยไหม ชิดกำแพงไว้มันจะเห็นสี
เขาเคยผ่านอยู่
ชิดกำแพงมันจะเห็นไฟเปิ้ลอยู่ไหน
ตรงนี้เป็นตู้ถ้าตรงนี้เป็นตู้ อยู่นี่เอ้า
เออ โอเค
เอ็งอยู่ไหนอ่ะเอ้าเอ็งผ่านไปแล้วเหรอ
นี่ ทางนี้
เอ็ง
นี
ย้อน
่ นี่ เดินตรงมานี่ก็เปิดไฟหน่อยดีเดินตรงมา
อุ้ยตกใจหมดหน้าตาใครก็ไม่รู้เลย อุ้ยอุ้ยเจอไฟฉาย
กดซีกดซีกดซี
กดซีได้ไง
เออโทษทีโทษทีโทษที
เจอไฟแซกอ่ะ เขาเจอไฟแซกไม่เจอไฟสายเฮ้ยรอเสานี่
โอ้โห ไป
เฮ้ยผีมาเสียงอย่างเงี้ย ใช่ไหม
ไม่ใช่
วินี่ในนี้มีห้องเขาขอเข้าไปดูในห้องเองไม่ต้องตามมา
ไม่ทันแล้ว
อุ้ยไม่ต้องเข้ามาเองอ่ะ
เจอกุญแจ
อ้าวแล้วเขาเจอยาเอ้ยเขาเจอไฟฉายมานี่มานี่มานี่ มานี่มาในห้องนี้ มาในห้องก่อน
แม่เขาจุดไฟฉายไม่เป็น
ห้อง มา ลองกดมั่วๆก่อน มาตรงเนี้ยอย่าเปิดลิ้นชักอื่นนอกจากตรงนี้นะ
ไฟแช็กคิด
เอาออกไป
ไม่
เขาจะหาของ
โอ้ ให้คลิกหน้าจอ
เห็นไหมบอกเดียว
ทำเรื่องง่ายเป็นเรื่องยากทำไม
หยุด ไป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 
ถ้าเจอไฟฉายขอด้วยนะ
เออ
แต่ถ้าขอตายเองอย่าลืมมาเก็บศพด้วยนะ
ก็คลิกหน้าจอมันเหมือนอุ้ยไฟกระพริบ
ขอตู้ไกลสุด
ขอทางนี้
ฟังเสียงฟังเสียงอย่าเพิ่งเข้า
ขอทางนี้
เข้า
โอ้ my god ทีนี้นี่นะ
อึ๊บจุดโอเค
ไม่ต้องหยุดมีทางประตูอยู่
นั่นแหละ กดสิเฮ้ยเปิ้ลในนี้มันมีไฟฉายขอได้ไหม
ไม่ขอเอา ขอดีวินยา หลบหลบหลบไปหลบ แบบ
เฮ้ยมันเป็นน้ำยา
เอานั่นน้ำยา
ไอ้เปิ้ลเองได้ยี่หว่าเฮ้ย
ใช่เขาได้น้ำยาวิ่งเร็ว
เองไว้ต่อกรกับซีนะ
ไม่ต้องซื้อเลย ต่อกรหรือวิ่ง
เปิ้ลกดซีเฮ้ยย่อตรงนี้นะนี่
กดซีตลอดเลย
ย่อ ก็ดี
โอ้ยเขาเล่นในโทรศัพท์นะเว้ยไม่ได้เล่นในคอมทุกคนครับล่าสุดพี่วินเขาเบลอแล้ว
ห้องที่17ต่อเลย
ไอ้วิน เดี๋ยวเขาลงไปหาเอง
เขาอะ ช่วยกันลงมา
ช่วยกันเนาะ
แกะโซนาไม่เป็นทำไงดี
อ้าว
เจอคัทเอาแล้ว
เดี๋ยวเขาไปแล้ว
ลองเขาด้วย
จ้าเอ๋ อยู่ด้านหลังอ่ะ
อะหรอ
เอ้ยรอเขาด้วย
เอามา
ไอ้พี่เขาติดผนัง
มีแต่ตรงไกลๆแต่เลปเปอร์เดิน
เองเดินไป
ก็เดินมาแล้ว
เขาไม่ใช่ไฟแช็กเขาเด็ดขาด
โอเค
ปิดเลย เขาจะเอาของในนี้
แล้วบีมลองเอาไปแกะกับไอ้นี่
หยุดก่อนวิน วินทำไมยืนอยู่นิ่ง
บีม เดี๋ยวหนูเอาไปนี่แกะใส่กรรไกรตัดเล็บให้ มันมีที่แกะอยู่
วินเขาไปไม่รอแล้วนะ
เปิ้ล
วินมันกระพริบ ไอ้วินเขามา วินขอโทษ วินขอโทษ
ทุบยังไงอะ ไปทุบยังไง
วินขอโทษผีมา
มันเครียด
ผีมาเร่งตาย
เออเวลาเขาดูเองก่อนนะ ไปถึงซีเกอร์
ได้เลย
ลงไปเลย
ทำไมท่าวิอุ๊ย
ลบไหมไม่มันเป็นเอฟเฟกต์มันเป็นเอฟเฟกต์หรือเปล่า ถ้าเองเห็นลูกตาแล้วที่อยู่เกาะตามผนังอะ แล้วมันมีไฟกระพริบอะเองอย่ากลัวนะ
มันเป็นไฟของซีกอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่มันเป็น
ไหนมะนาวมะนาวใช่ไหม
ใช่ครับ
มีลูกกระต่ายอยู่ตรงนั้น
เฮ้ยลองเข้าไปดู
วินไปเอาในตู้เย็น มันอยู่ในตู้เย็น
อย่าลืมเข้าไปดูให้ครบทุกห้องเลย
มีใครอยากกินไหม
มันคือน้ำอะไร
มันแดงมะนาว
อ๋อแดงมะนาวโซดาหนูชอบกิน
มันกินไม่เป็น
นู่ เอ็งโตขนาดไหนแล้วนี่เอาวินมีทางเข้ามาทางเนี้ย
เอามะนาวมาเอามะนาวมา
ขอรับ
อาจจะต้อง
อุ้ยลูกกระตา วินเจอลูกกระตา
บัปเปอร์แบ็คหาแก้วอันหนึ่งเหมือนวีนะ
ขันได้เวลาขัน
Thank you
วินก็เจอกุญแจ
จะถึงด่านซิยัง
เรียบร้อย
ลูกกระตาแล้วเมื่อกี้ไฟกระพริบไม่ต้องกลัว
ไม่เขากลัวเขากลัวว่าผีมันจะโผล่มา
ไม่โผล่มันไม่โผล่
แน่นะ
อย่าลืมหายกลัวทั่วทุกห้องนะ
อันนี้ทางมันล็อกอยู่ใช่ไหม
ใช่ เขาดูยังอยู่ไม่ต้องกลัว
อุ้ยวินน่ะดูเป็นเพื่อนก่อนนะ
เออเดี๋ยวเขาดูรอบตัวเองให้ดู
เอ็งดูได้เหรอ
ได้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 ดูดิ
อุ้ยลูกกระตาเต็มห้องเลย
โอ้ย มันกำลังจ้องเรา
อุ้ยวินเดี๋ยวทำให้เรากลัวดิ
เองลองหาดูดิเผื่อมันมี อยู่แถวๆเก้าอี้เผื่อ หาให้ครบทุกห้อง
ครบทุกห้องแล้วเขาไม่อันนั้นก่อนเหรอไม่เสียเวลาก่อนเหรอ
ห้องนี้มันมีลิ้นชักอยู่2 อัน
ใช่
บนเตียงมีไหมไม่มี เออไปห้องนี้ไม่มี ไปดู
มันห้องไหนล่ะ
ลองดูห้องสองห้องเนี้ยลองดูก่อน
อุ้ย เปิดมาเจอลูกตา น่ากลัวจุงเบย คือตอนนี้พี่ลนพี่กลัว
มึงย่อด้วยดิมันจะได้จับด้านล่างสีชมพู
ว้าย น่ากลัวจังเลย
อีกสองห้องก่อน
อุ้ย เอากดผิดเอา อะไรนี่
มาเออไม่ต้องกลัวเขาดูเองอยู่ เองไม่ต้องกลัว
มีอยู่กิน มันจะมีสักห้องไหมที่มี
นู้นมีห้องนู้นล่ะ
อุ้ยนี่ไง
นี่ไง ชั้น3เออนี่
เอา
<laughs> คุณย่อก็ได้มั้ง
ได้แล้วแก้วนึง มีใครอยากกินไหม
อุ้ย
ฮะ
no
มีคนดีคนเดียวชุบ ชุบ
no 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 no
ไปไปไป ไปไปเลย
ใครจะได้
ว้าว เพื่อเดี๋ยวเขาจะช่วยดูทางให้ด้วยว่ามันต้องไปซ้ายขวานะ
อ๋อเอาบล็อกได้เวลาบล็อกแล้ว
เอาแล้วเพื่อน ได้เวลา
ถ้าเขาหาทางเจอขอแจมเลย
ไปไปไป
วิ่งติด เดี๋ยวจะยังไม่กิน เซ็งเขาเก่งอยู่แล้ว
ขวาไม่ใช่เหรอ กูเล่นอีกครั้ง
ไม่ ตกใจหมดกดเลยกดเลย ตกใจหมด โอ้
กูเล่นอีกครั้ง
น่าจะกดกินยานะเมื่อกี้ คือศพกูฆ่าคนไปอ่ะ เราจะไปให้ถึงนักฟิกเกอร์เลย ฟิกเกอร์คืออะไรวะ
ถ้ามีฟิกเกอร์แล้วเราจะได้ ไม้กางเขน
คืออะไรวะ
ไปซื้อของได้แต่เขาเงินไม่ครบ
แต่ของไม่ครบดิ
เราก็ซื้อไป
พอซื้อไฟฉายกับที่สะดอกกลอนได้ ไม่ เขาไม่ซื้อหรอก
ต้อง
เดี๋ยวคอยไปพึ่งเดี๋ยวเขาไปเอาเอง
โอเคทำไมขยันเอาเขาขอเอาบ้างดี
ไม่
มา
ของเขาเพิ่งมาเมื่อกี้
เองได้ถ่ายคลิปอยู่ไหมเนี่ย
ถ่ายจ้า เมื่อกี้พี่ตายอ่ะขอโทษ แต่วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
เฮ้ มีใครอยู่ไหม